สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้เป็นเนื้อหาที่ครูให้นักเรียนเรียนเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ นอกเหนือจากเนื้อหาในหนังสือเรียนนะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชื่อของประเทศต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษนะคะคำว่าประเทศในภาษาอังกฤษ เราเรียกว่า country country เนื้อหาที่เราเรียนกันนั้นจะเกี่ยวข้องกับเนื้อหาใน unit ที่ 1 นะคะ หรือว่าหน่วยที่ 1 นั่นเองค่ะ ชื่อของหน่วยที่ 1 ก็คือ back to school again back to school again แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาเพิ่มเติมกันนั้น เรามาทบทวนคำศัพท์จากคลิปที่แล้วกันค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่านี่คือธงชาติของประเทศอะไรคะ เรามาดูพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านคำศัพท์ตามครูนะ The United Kingdom The United Kingdom คือประเทศอะไรคะนักเรียน คือประเทศอังกฤษใช่ไหมคะ มีอีกชื่อหนึ่งค่ะที่เราสามารถเรียกประเทศอังกฤษได้ก็คือ England England ตัวย่อของประเทศอังกฤษนะคะ ชื่อของประเทศอังกฤษก็คือตัว U กับตัว K นะคะ ต่อไปค่ะ ประเทศนี้คือประเทศอะไรคะนักเรียน อ่านตามครูนะคะ Spain Spain ต่อไปค่ะ China China ประเทศนี้ลืมไม่ได้เลยนะคะเด็กๆ เพราะประเทศนี้คือประเทศของเราค่ะ Thailand Thailand ต่อไปค่ะ India India และสุดท้ายนะคะ Japan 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 คือประเทศอะไรคะนักเรียน คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นครูมีธงชาติของประเทศต่างๆ มาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ นักเรียนทายกันถูกไหมคะ ว่าธงชาตินี้คือธงชาติประเทศอะไรคะ คนไทยชอบไปเที่ยวประเทศนี้กันนะคะ เด็กๆชอบไปช้อปปิ้งกันนะ ประเทศนี้ก็คือ South Korea South Korea South Korea คือประเทศอะไรคะ คือประเทศเกาหลีใต้ค่ะ อ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ South Korea South Korea ต่อไปค่ะ ประเทศนี้เป็นประเทศที่อยู่ใกล้กับประเทศไทยนะคะ นักเรียนสังเกตธงชาติของประเทศให้ดีนะคะ ประเทศนี้ก็คือ เมียนมา เมียนมา เมียนมาคือประเทศอะไรคะนักเรียน คือประเทศพม่านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ประเทศนี้ก็อยู่ใกล้กับประเทศไทยเหมือนกันนะคะ เราเรียกประเทศนี้ว่า Laos Laos เราเรียกทับศัพท์ไปได้เลยใช่ไหมคะว่านี่คือประเทศลาวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ นี่คือประเทศเพื่อนบ้านของเราเหมือนกัน ประเทศนี้นะคะคือประเทศ อ่านตามครูนะคะเด็กๆ Cambodia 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 คือประเทศอะไรคะนักเรียน นักเรียนเดาถูกไหมคะ Cambodia คือประเทศกัมพูชาค่ะ ต่อไปค่ะ ประเทศนี้อยู่ใกล้กันเลยค่ะกับประเทศไทย ประเทศนี้คือ อ่านตามครูนะคะ มาเลเซีย มาเลเซีย คือประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะ เราไม่อ่านว่ามาเลเซียนะคะ ในภาษาอังกฤษ ในภาษาอังกฤษเราต้องอ่านว่ามาเลเซีย มาเลเซียนะคะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนเพิ่มเติมไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับชื่อของประเทศต่างๆในภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ครูมีการบ้านให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ เป็นการบ้านที่ทำในสมุดนะ เป็นเรื่องของประเทศต่างๆ 5 ประเทศนะคะ ที่นักเรียนชื่นชอบ หรือว่านักเรียนอาจจะอยากไปนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดเลยนะ ครูมีวันที่มาให้นักเรียนแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามครูเลยนะ เขียนวันที่ชิดเส้นหน้านะคะ เด็กๆ แล้วก็มีโจทย์แล้วนะคะ โจทย์เขียนชิดเส้นหน้าเหมือนกันค่ะ โจทย์ก็คือ my top 5 favorite countries my top 5 favorite countries ก็คือ 5 อันดับประเทศที่นักเรียนชื่นชอบมากที่สุดนะคะ ให้นักเรียนเขียนมาเป็นภาษาอังกฤษนะ ด้วยดินสอนะคะเด็กๆ ลำดับที่ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ ตามความชื่นชอบของนักเรียนนะ อาจจะเป็นประเทศที่ไม่ได้อยู่ในบทเรียนของเรานะคะ นักเรียนสามารถเขียนตอบลงไปได้เลยค่ะ ว่านักเรียนชื่นชอบ 5 ประเทศไหนมากที่สุด หรือว่านักเรียนอยากไปเที่ยวที่ประเทศไหนมากที่สุด 5 อันดับแรกนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำการบ้านในสมุดเสร็จแล้ว ให้นักเรียนส่งการบ้านในไลน์ส่วนตัวของปุ๊นะคะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป.3 นักเรียนไลน์มาถามครูปุ๊ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วนะคะ ในวันนี้ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ และอย่าลืมทำการบ้าน ที่ครูเคยสั่งไปแล้วนะคะ และส่งครูด้วยนะคะเด็กๆ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย